ค่าใช้จ่ายนะคะในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ละโรงพยาบาลนะคะว่าเริ่มที่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ในคลิปของอยากคุยอยากเล่านะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ จะมาพูดถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะในการตรวจเชื้อนะคะ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการเข้าตรวจเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย ก็ถ้าไปเข้าตรวจนะคะ เพื่อที่หาเชื้อเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เท่ากันนะคะ ยังไงแล้วลองมาฟังกันแต่ละโรงพยาบาลนะคะว่าเริ่มที่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่แถวดอนเมืองเนี่ยเขามีการให้ให้ตรวจนะคะ ราคาค่าใช้จ่ายประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะมี คนเนี่ยไปเยอะพอสมควร แล้วก็ยังไงแล้วถ้าใครไปก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็จะอยู่แถวดอนเมืองนะ ก็เป็นสถาบันป้องกันควบคุมโรคนะคะ เขตดอนเมืองค่ะ กรมควบคุมโรคนะคะ ก็จะมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็ผู้ที่ไปเนี่ยก็ต้องเข้าคิวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็คือก็ต้องป้องกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้นิดนึงค่ะ ต้องมากด้วย เพราะว่าคนไปอ่ะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องรอคิว เอ่อ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็เราก็ต้องป้องกันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าราคาในการตรวจหาเชื้อเริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ โรงพยาบาลนะคะที่ให้บริการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฟรีนะคะ แต่ <laughs> คำว่าฟรีเนี่ยคือว่าคนคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ถึงจะฟรีนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ ในประเทศที่สุ่มเสี่ยง หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมกับคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตรงนี้เนี่ย โรงพยาบาลถ้าตรวจพบขึ้นมาเนี่ย ก็จะฟรีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เข้าข่ายในเกณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับโรงพยาบาลที่เขาตรวจรักษานะคะ ผู้ที่ไม่มีในเรื่องของผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์เนี่ย ก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาค่ะ ก็ราคา สามพัน ถึง หกพัน บาทนะคะ โรงพยาบาลราชวิถี สามพัน ถึง หกพัน บาทค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ประมาณ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ โรงพยาบาลบางกอก เก้า อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โรงพยาบาลพญาไทสองและพญาไทสามนะคะ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ แปดพัน บาท อันนี้แค่คร่าวๆนะคะ โรงพยาบาลจริงๆมันมีทั้งหมด สิบแปด โรงพยาบาลด้วยกันที่ ตรวจรักษาฟรีตรงนี้คำว่าตรวจรักษาฟรีนะคะหมายถึงว่าคนที่เข้าข่ายนะคะในเรื่องของการจะต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ตรวจพบขึ้นมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปุ๊บเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่หากว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและถ้าเราจะเข้าไปตรวจเนี่ยก็คือจะต้องเสียค่าใช้จ่ายตามที่ได้พูดมาแต่ละโรงพยาบาลนะคะจริงๆมีทั้งหมดสิบแปดโรงพยาบาลด้วยกันนะคะสำหรับประกันสังคมนะคะเขาก็ออกมาดูแลนะคะก็ต้องบอกว่าใช้สิทธิ์ได้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรประกันสังคมนะคะ สำหรับผู้ที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงค่ะตรงนี้ก็สามารถเข้ารับการตรวจได้นะคะแต่คุณหมอบอกว่า หากใครไม่เข้าข่ายเนี่ยไม่ไม่อยากให้มานะคะเพราะว่าโรงพยาบาลค่อนข้างมีเชื้อโรคเยอะแล้วก็หากว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องมาดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายบางคนเราก็จิตตกไปก็มีนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยู่ในเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงนะคะอย่างเช่นว่า เดินทางกลับมาจากต่างประเทศที่เสี่ยงนะคะแล้วก็อยู่ในกับ คนรอบข้างที่เป็นติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เข้ารับการตรวจได้นะคะและถ้าหากว่าเจอเชื้อปุ๊บเนี่ยก็ทางประกันสังคมก็ดูแลตรงนี้ให้ด้วยนะคะยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะก็ ทุกวันนี้มันค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็เราอะต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยดูแลคนรอบข้างรับผิดชอบตัวเองแล้วก็รับผิดชอบคนรอบข้างด้วยนะคะยังไงแล้วกลับมาติดตามนะคะอยากคุยอยากเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตาม กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยบ๊ายบายค่ะ